สวัสดีค่ะนั่งลงได้ วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ร้อนมันเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้นักเรียนลองมองออกไปทางนอกหน้าต่าง มันมีฝุ่น PM เยอะใช่ไหมคะนักเรียนดูสิว่าที่เห็นด้านนอกนั้นน่ะ ไม่ใช่เป็นหมอกนะคะ มันคือฝุ่น PM ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ มันจะเป็นฝุ่นละอองเล็กๆ แล้วนักเรียนลองมองออกไปสิคะว่าที่สิ่งที่เรามองผ่านไปเนี่ยหน้าต่างเนี่ยเป็นรูปทรงอะไร ประตูเนี่ยนะไอ้หน้าต่างเนี่ยนะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วนักเรียนลองมองออกไปข้างนอกอีก นักเรียนเห็นหลังคาบ้านไหมคะ หลังคาบ้านมีลักษณะยังไง เมื่อรอบที่แล้วเราเรียนเรื่องรูปเลขาคณิตไปใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง การตวง แต่ก่อนที่จะเริ่มเรียนครูมีเพลงมาให้ร้อง อ่ะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงก่อนดีกว่าพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม อ่ะพร้อมนะคะ ไปการตวงนั้นการตวงนั้นจะให้ใจ พันมิลลิลิตรพันมิลลิลิตรเป็นหนึ่งลิตรเท่าใจ การตวงนั้นการตวงนั้นจะให้ถึงใจ พันมิลลิลิตรพันมิลลิลิตรเป็นหนึ่งลิตรเท่าใจ หากซื้อข้าวหนึ่งถังได้20 ลิตรน้อยหากซื้อหนึ่งเบียร์น้อยได้ต้องขอมาโดยทางเอ่ยการตวงนั้นการตวงนั้นจะไม่ให้ถึงใจ พันมิลลิลิตรพันมิลลิลิตรเป็นหนึ่งลิตรเท่าใจการตวงนั้นการตวงนั้นจะไม่ให้ถึงใจ พันมิลลิลิตรพันมิลลิลิตรเป็นหนึ่งลิตรเท่าใจ หากซื้อข้าวหนึ่งถังได้20 ลิตรน้อยหากซื้อหนึ่งเบียร์น้อยได้ต้องขอมาโดยทางเอ่ย อ่ะเริ่มให้ใจเย็นค่ะ นะคะต่อค่ะ อ่ะนักเรียนดู วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการวัดปริมาตร นักเรียนเคยวัดปริมาตรอะไรในชีวิตประจำวันไหมคะ ไม่ใช่ อันนั้นมันเป็นการวัดค่ะ อันนี้เป็นการวัดปริมาตรค่ะ แยกให้ออก นักเรียนเห็นอุปกรณ์ด้านหน้าไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองวัดปริมาตร สิ่งที่อยู่บนนี้ แต่เราจะวัดโดยเป็นการตวงที่มีหน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน งงไหมว่ามันเป็นยังไง อ่ะ มาดู อันนี้คือเครื่องมือการตวง คืออะไรถังใส่น้ำ กระบอกตวงนักเรียนเคยเห็นไหมคะ ถ้วยตวงของเหลวเคยเห็นไหมเคยเห็นที่ไหน อันนี้คือถ้วยตวงของเหลวที่เราสามารถเห็นได้ทั่วไป อ่ะ ต่อไป ช้อนตวงเคยเห็นไหมคะ เราจะเอาไว้ตวงอะไรมีใครรู้มั่ง ชงนมกาแฟ ผงนมก็ชงนมได้ไง อะไรอีก มันมีลักษณะเอาไว้ตักของอะไรเนี่ย อันเนี้ย
น้ำตาล
อ่ะเนี่ยที่นักเรียนพูดมา มันเป็นลักษณ
ยังไง
กลมกลม
ไม่ใช่พวกนมน้ำตาล
ผงผง ผงผง
ผงเป็นไม่ที่มันไม่ใช่เป็นของเหลวเขาไม่ได้มีไว้ตักน้ำตักอะไรอย่างนี้แต่ว่าเขาจะเอาไว้ตักพวกนมน้ำตาลเกลือแป้งเนี่ยเขาเอาไว้ตักของพวกนั้นเพื่อชั่งตวงว่ากี่ช้อน ต่อไปนี่ช้อนตวงของแห้งมันจะมีลักษณะคล้ายๆเมื่อกี้เลย
ช้อนตวงของ
ต่อไป
กลวยเติมน้ำมัน
เคยเห็นไหมคะ
กลวยเติมน้ำมัน
กรวยเติมน้ำมัน ต่อไป
ถังนี้
ถังลิตร
ถังนี้จะเป็นไม้
ต่อไป
ที่ตวงเครื่องดื่ม
ที่ตวงเครื่องดื่ม
แต่แม่หนูไปตวงเหล้า
อ่ะนักเรียนดู อันนี้คือการตวงในชีวิตประจำวันเรา เขาตวงอะไรคะเนี่ย
ยา
เขาตวงยาใส่ช้อนใช่ไหมคะแล้วเขาเรียกว่า ยาหนึ่งช้อนแบบนี้
ช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนนักเรียนเห็นไหมคะว่าในชีวิตประจำวันเราอ่ะจะอยู่กับการตวงทั้งนั้นเลยตวงอะไรอีก
ตวงนม ตวงนมนมถั่ว
นมถั่วเหลืองเขาเรียกว่าอะไร
นมอะไรกัน
ไม่ใช่
จะมี
ไม่ใช่ไวตามิลมันใส่ขวดไม่ใช่เหรอคะ
ถูกว่า
ที่มันเอาใส่แบบนี้เขาเรียกว่าน้ำอะไร
น้ำนม นมชา น้ำชาใส่แก้ว
มันคือน้ำเต้าหู้ค่ะ
อ้าว
นักเรียนไม่เคยไปซื้อน้ำเต้าหู้หรอเขาต้องตวงใส่แก้วใช่ไหมคะแล้วเขาก็เอามาใส่ถุงแล้วเขาก็มัดใช่ไหม
เค ย ใช่ ใช่
เนี่ยอันนี้ก็เป็นการตวงเหมือนกัน
ตัวอย่าง
ต่อไป
น้ำมะพร้าว
นักเรียนเคยเห็นคนขายน้ำไหมคะ
เคย
เขาจะเอาน้ำตัดจ้วงใส่กระบวยใช่ไหมแล้วถึงจะเอามาใส่แก้วใช่ไหมคะ ต่อไป อ่ะ เรามาเข้าเรื่องกันแล้วนะนักเรียนดูนะคะมันมีน้ำหนึ่งขวดแล้วเขาเทใส่แก้วเนี่ยได้กี่แก้ว
สี่แก้ว
สี่แก้วแสดงว่าน้ำหนึ่งขวดเนี้ยมันสามารถ เทียบปริมาณได้เท่ากับกี่แก้ว
สี่แก้ว
สี่แก้วเห็นไหมตวงน้ำแดงใส่ขวดนี้ตวงน้ำแดงในขวดนี้ใส่แก้วได้สี่แก้วแสดงว่าน้ำแดงในขวดเนี้ยมีปริมาตรเท่ากับสี่แก้ว เริ่มแล้วเริ่มมาแล้วต่อไป ตวงน้ำส้มในเหยือกเนี่ยใส่แก้วได้กี่แก้วคะ5แก้วดังนั้นน้ำในเหยือกเนี่ยมันมีปริมาตรเท่ากับเท่าไหร่
ห้าแก้ว
5แก้วนั่นเองเห็นไหม ต่อไปอ่ะเรามาสรุปวิธีการตวงเมื่อกี้เป็นการตวงของเหลวนะคะ อ่ะเรามาสรุปวิธีการตวงสีอ่านพร้อมกัน
เมื่อมีแก้วขนาดเดียวกันหลายๆใบ ทำได้โดยเทน้ำจากเหยือกใส่แก้วให้เต็มทีละแก้วจนน้ำหมดเหยือกแล้วนับจำนวนแก้วที่มีน้ำอยู่เต็มแก้วโดยแก้วที่นำมาตวงน้ำหนักต้องมีขนาดเท่ากันทุกใบ
อ่ะ การตวงเมื่อมีแก้วขนาดเดียวกันหลายๆใบเนี่ยต้องทำยังไง ต้องนับจำนวนแก้วที่มีน้ำอยู่เต็มนะคะ ต้องนับจำนวนแก้วที่มีน้ำอยู่เต็มโดยแก้วเนี่ยต้องมีขนาดเป็นยังไงถึงจะนับได้ต้องมีขนาดเท่ากันทุกใบ ต่อไปเนี่ยอ่ะ น้ำหนึ่งถังนักเรียนเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
น้ำหนึ่งถัง ตักน้ำในถังเนี่ยด้วยขันได้7ครั้งขันคือขันอันนั้นนะมันตักได้7ครั้งแสดงว่าน้ำในถังมีปริมาตรเท่ากับกี่ขัน
7 ขัน
7ขันง่ายๆแบบนี้เลยนะ ต่อไป การตวงด้วยเครื่องตวงที่มีหน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานควรใช้ภาชนะที่มีรูปร่างเหมือนกันและขนาดเท่ากันถึงจะตวงได้มีเช่น
แก้ว
แก้ว
ถ้วย
ถ้วย
กระบวย
กระบวย
ขัน
ขันในการตวงของเหลวเนี่ยเราต้องตวงให้เต็มขอบภาชนะเสมอเช่นสมมติว่าเราจะตวงน้ำใช่ไหมคะเราก็ต้องตักน้ำเนี่ยใส่ขันให้มันเต็มขันใช่ไหมคะเราสามารถตักได้ถึงแค่นี้ไหม
ไม่
ไม่ได้แบบนี้จะไม่เรียกว่า1ขันเข้าใจไหมคะเวลาเราตักน้ำสมมติว่าในชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราใช้ขันทำอะไร
อาบน้ำ
อาบน้ำเรานับจำนวนขันไหมว่าเราอาบน้ำทั้งหมดกี่ขันพด3ขันถึงไหม ไม่ถึงโอ้โหพดอาบน้ำ3ขัน
โอ้โห
อ่ะในชีวิตประจำวันเราใช้ขันในการตักน้ำใช่ไหมคะอ่ะลองกลับไปนับดูว่าแต่ละคนอาบน้ำกี่ขัน
อาบน้ำ
อ่ะอย่าลองกลับไปนับดูนะคะว่านักเรียนอาบน้ำไปแล้ววันละกี่ขัน
20 ขัน
ต่อไป ประมือหนึ่งครั้ง ต่อไปวิธีการวัดและบอกปริมาตรของเหลวในภาชนะต่างๆทำได้กี่วิธี กี่วิธี
สองวิธี
ได้แก่วิธีที่หนึ่ง
ใช้ภาชนะที่เป็นเครื่องตวงที่มีรูปร่างเหมือนกันและขนาดเท่ากันหลายหลายใบและบอกปริมาณของ
เหลว
เหลว ได้จากการนับจำนวนภาชนะที่ใช้เป็นเครื่องตวง
อ่ะ วิธีที่หนึ่งใช้ภาชนะที่เป็นเครื่องตวงที่มีรูปร่างเหมือนกันและขนาดเท่ากันหลายๆใบอ่ะต่อไปวิธีที่สอง
ใช้ภาชนะที่เป็นเครื่องตวงเพียงใบเดียวและบอกปริมาณของของเหลวได้จากการนับจำนวนครั้งที่ตวงได้
อ่ะวิธีแรกใช้เครื่องตวงเนี่ยหลายๆใบแต่ต้องมีขนาดเป็นยังไงคะขนาดเท่ากันและวิธีที่สองคือใช้เครื่องตวงเพียงอันเดียวแต่ เรานับจำนวนครั้งที่ตวงได้เข้าใจไหมคะ อ่ะต่อไปจะเป็นการตวงของแห้งนักเรียนเคยเห็นการตวงแบบนี้ที่ไหนคะ
เคย
เคยเห็นที่ไหน
ก็คือสวนป่า
เคยเห็นคนขายถั่วต้มใช่ไหมคะเขาจะใช้กระป๋องแบบนี้ในการตักถั่ว บางคนขายกระป๋องละ20บางคนขายกระป๋องละ40แบบนี้มันจะมีขนาดกระป๋องไม่เท่ากันอ่ะนักเรียนดูพ่อค้าขายถั่วต้มใช้กระป๋องในการตักถั่วต้มนี้ ต่อไป อันนี้คืออะไรคะ
แม่ใช้ถ้วยตักแป้งข้าว
อ่ะ แม่ใช้ถ้วย ตักแป้งในการทำขนมใช่ไหมคะนักเรียนดูถ้วยที่เขาจับเนี่ย เขาจะใช้ขนาดเท่ากันในการตักแป้งในแต่ละครั้งนะคะ ต่อไป พ่อค้าขายถั่วแดงใช้ถ้วยตักถั่วแดง อ่ะข้อสรุปในการตักในการตวงของแห้งนะคะ การตวงของแห้งที่ละเอียดเนี่ยให้ใส่สิ่งของที่ตวงในเครื่องตวงจนพูนแล้วใช้สันตรงปาดเสมอขอบบนของเครื่องตวงหนึ่งครั้งและไม่ควรเขย่าหรือกระแทกแบบนี้ เครื่องตวงในไม่ควรเขย่าหรือกระแทกอ่ะเดี๋ยวครูจะให้ดู ในการตวงแต่ละครั้งสมมติว่าครูจะตวงข้าว อันนี้เขาเรียกว่าถ้วยตวงนะคะอ่ะสมมติว่าครูจะตวงข้าว เราตวงมาพูนๆแบบนี้นักเรียนเห็นไหม เราตวงมาพูนๆแบบนี้ แล้วเราก็ปกติมันจะมีไม้ปาดไว้ อ่ะเห็นไหมเราก็จะปาดให้มันเสมอแบบนี้ เสมอขอบครั้งเดียว ไม่ต้อง กระแทกแบบนี้ เห็นไหมถ้ากระแทกขนาดมันจะลดลงเห็นไหมคะ แล้วก็ไม่ควรเขย่า นักเรียนดูดิมันจะแน่นขึ้น แล้วมันก็จะทำให้การตวงไม่เท่ากัน เพราะว่าในแรงกระแทกของเราบางทีอะบางทีเรากระแทกเบา หรือบางทีเรากระแทกแรง แล้วปริมาตรตรงนี้มันจะไม่เท่ากันนักเรียนเห็นไหมมันลดลงไปหน่อยนึงเห็นไหมคะ การตวงของแห้งเนี่ยไม่ควร เคาะไม่ควรเขย่า เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
อ่ะ ต่อไป การตวงของแห้งที่หยาบให้สิ่งของในเครื่องตวงจนพูนโดยไม่ต้องปาด เพราะต้องชดเชยช่องว่างระหว่างสิ่งของที่อยู่ในเครื่องตวง และเห็นไหมไม่ควรเขย่าหรือกระแทกเครื่องตวงในระหว่างที่ตวง เขาจะเน้นย้ำว่าไม่ควรกระแทกหรือเขย่าออก อ่ะ ครูมีกิจกรรมให้เล่น กิจกรรมสนุกกับการตวงแต่ก่อนเล่นกิจกรรม เดี๋ยวครูให้ดูวิดีโอก่อน อ่ะประเมินหนึ่งครั้งพร้อมดูวิดีโอนะคะ
เครื่องตวง การตวงสิ่งของชนิดต่างๆ และหน่วยที่ใช้ ลิตร ปริมาตร กับความจุ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พลอยและเพลินจะพาเพื่อนๆมาสนุกสนานกับการตวงกันนะคะ เพื่อนๆยังจำกันได้ไหมคะ ว่าเรารู้จักวิธีตวงโดยใช้หน่วยกลางที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานกันไปแล้วเมื่อตอนชั้นป .1 นะคะ การตวงของแห้งที่เริ่มจากใส่ของให้พูน และใช้ไม้ปาด ส่วนการตวงของเหลวนั้น หัวใจสำคัญอยู่ที่การตวงของเหลวให้เต็มเสมอขอบของหน่วยกลางที่ใช้เป็นภาชนะใช้ตวงค่ะ วันนี้พลอยกับเพลินจะมาตวงข้าวสารในถุงนี้กันค่ะ พลอยเลือกหน่วยกลางเป็นถังใบนี้ค่ะ
ส่วนเพลินเลือกหน่วยกลางเป็นแก้วใบนี้ค่ะ เรามาเริ่มตวงกันเลยดีกว่า
ข้าวสารในถุงนี้ตวงได้ปริมาตร4ถัง
แต่เมื่อตวงด้วยแก้วของเพลินจะมีปริมาตรเท่ากับ 6 แก้วค่ะ
เห็นไหมคะ มันจะ
เออย่างนี้ถ้าเราใช้ภาชนะตวงที่ต่างกันผลการตวงที่ออกมาก็ไม่มีทางเท่ากันได้นะสิคะ
ไม่เท่ากันถ้าน้ำหนักถ้าเครื่องตวงต่างกัน
นั่นสินะ ทำอย่างไรดีนะ
สวัสดีครับน้องพลอย น้องเพลิน และน้องๆทุกคน ผมชื่อว่ากระบอกตวงครับ เป็นสมาชิกลิตร ถังได้แก่ ถัง ลิตร เครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิงและหยอดเครื่อง ถ้วยตวง
ถ้วยตวงอยู่ที่ไหน
และช้อนตวงครับ
ช้อนตวง
การตวงสิ่งของด้วยเครื่องตวงที่เป็นหน่วยมาตรฐานนั้นสำหรับการตวงของแห้งเรานิยมใช้เครื่องมือคือถังและลิตรโดยวิธีการตวงนั้นเหมือนเดิมครับคือใส่ของให้พูนใช้ไม้ปาดให้เสมอขอบและสุดท้ายเราจะได้ของเต็มพอดีครับส่วนการตวงของเหลวจะมีวิธีที่แตกต่างกันไปครับเพราะเครื่องตวงแบบหน่วยมาตรฐานจะมีเส้นบอกปริมาตรกำกับไว้ครับน้องๆดูนี่นะครับ ในเครื่องตวงลิตรมีน้ำอยู่เต็มแสดงว่าน้ำมีปริมาตร1ลิตรเมื่อเราเทน้ำจากเครื่องตวงลิตรลงมาที่กระบอกตวงน้องๆสังเกตดูนะครับว่าน้ำในกระบอกตวงหยุดอยู่ที่ขีดไหน เด็กๆเห็นไหมครับว่าน้ำจากเครื่องตวงลิตรเมื่อนำมาเทลงในกระบอกตวงปริมาณน้ำขึ้นมาสูงและหยุดอยู่ที่ขีดตัวเลข 1,000 ซึ่งหมายถึงปริมาตร1ลิตรนั่นเองครับ สรุปแล้วคือการตวงของเหลวด้วยถ้วยตวงหรือกระบอกตวงซึ่งเป็นเครื่องตวงที่มีหน่วยเป็นมาตรฐานหากเราต้องการตวงของเหลวให้มีปริมาตร1ลิตรจะต้องตวงของเหลวให้ถึงขีดตัวเลข
ไม่นอนค่ะ
1,000 พอดีครับ ส่วนการตวงของเหลวด้วยเครื่องตวงที่มีหน่วยมาตรฐานชนิดอื่นอย่างเช่นการตวงน้ำมันโดยใช้เครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิงจะต้องตวงน้ำมันให้พอดีกับขีดที่กำหนดครับ
พลอยตวงน้ำด้วยกระบอกตวงได้ปริมาตร1 ลิตร จากนั้นนำน้ำในกระบอกตวงมาเทลงในขวดใส
นี่คือ
เดี๋ยวอันนี้เราจะได้เรียนในชั่วโมงถัดไปอ่ะ มาทำกิจกรรม เราจะมาทำกิจกรรมสนุกกับการตวงเราจะทำกิจกรรมนี้เป็นกลุ่ม มีของแห้งและของเหลวครูจับให้ค่ะ อ่ะขั้นตอนในการทำกิจกรรมหนึ่งอ่ะพร้อมกัน
ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มและอุปกรณ์ชุดใดชุดหนึ่ง
อ่ะอุปกรณ์ครูจะมีตรงนี้อันนี้เรียกว่า ของเหลวอันนี้เรียกว่า
ของแห้ง
ของแห้งแต่ละกลุ่มครูจะจัดอุปกรณ์ไปให้ อ่ะต่อไปข้อ2ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มตวงของแห้งหรือของเหลวที่อยู่ในถุงเนี่ยหรืออยู่ในขวดที่ได้รับโดยใช้เครื่องตวงที่ได้รับครูจะให้อุปกรณ์และเครื่องตวงของแต่ละกลุ่ม และให้บอกปริมาตรของแห้งหรือของเหลวที่ตวงได้เนี่ยให้ลงบันทึกลงในใบกิจกรรมนักเรียนดูใบกิจกรรม อันนี้เป็นชื่อสมาชิกให้เขียนชื่อแต่ละคนลงไปในตรงนี้ต่อไปของแห้งถุงที่อันนี้เรียกว่าถุงที่1นะ อันนี้คือ
ถุงที่สอง
ถุงที่ 2ของแห้งจะมี2ถุงของเหลวจะมี4สีเดี๋ยวค่อยดูต่อไปอ่ะสมมติได้ของแห้งถุงที่1คืออะไร ข้าวสารเครื่องตวงที่ได้จะมี แก้วตวงกับ แก้วพลาสติก จะมี2อันต่อไปผลการตวง ก็ต้องเขียนว่าข้าวสารมีปริมาตรกี่แก้วอย่างนี้ ต่อไปส่วนของเหลว ของเหลวเนี่ยให้แต่ละกลุ่มตวงน้ำสีที่อยู่ในขวด โดยใช้เครื่องตวงที่ได้รับ และบันทึกลงในใบกิจกรรม อันนี้คือใบกิจกรรมของของเหลว เขียนชื่อสมาชิกเหมือนกัน ได้น้ำสีอะไร ได้เครื่องตวงอะไร และผลการตวงก็คือน้ำสีอะไร และมีปริมาตรเท่าไหร่อย่างนี้ พร้อมจะทำกิจกรรมไหมคะ พร้อมไหมพร้อมไหม อ่ะเดี๋ยวจับกลุ่มให้ จะมีทั้งหมด 5 กลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งมีใครบ้าง ยกมือ อ่ะเชิญค่ะ
แล้วพายุใครแล้วพายุสีน้ำเงินเหรอวะ
กลุ่มและกลุ่มสุดท้ายออกมา เขียนชื่อรอเลยค่ะ ทุกคนมองมาที่ครูค่ะ เดี๋ยวครูจะสาธิต การชั่งตวงของอันนี้ให้ดู อันนี้ครูได้เป็นของแห้งหรือของเหลวคะ ของเหลว ของเหลวอ่ะวิธีการตวงของเหลวทำยังไง เทให้ เต็มแก้ว อย่างนี้ ได้แล้วแก้วที่หนึ่ง ต่อไป
แก้วที่สอง แชมป์ดูครูดิ
อ่ะ
แก้วที่สอง
แก้วที่สอง
แก้วที่สาม
อันนี้เต็มไหมคะ
ไม่เต็ม
ไม่เต็ม แสดงว่า
ก็ต้องเป็น
น้ำสีน้ำตาลที่ครูตวงมา มีได้กี่แก้วคะ
สองแก้ว
เทียบปริมาตรได้เท่ากับ2แก้ว อย่างนี้นะคะ แล้วให้นักเรียนเขียนลงไปในใบบันทึกกิจกรรมนะคะ ส่วนใครที่ได้ของแห้ง ครูสอนแล้วว่าตวงยังไงอ่ะ เริ่มได้ค่ะ ทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตัวแทนกลุ่มแต่ละกลุ่มออกมาเลย มาตัวแทนของแต่ละกลุ่ม กลุ่มแรกมาไอติมยืนตรงกลางอ่ะ ได้น้ำสีอะไรคะ อันนี้เป็นของแห้งหรือของเหลว
ของเหลวค่ะ
ได้น้ำสี
น้ำสีแดงค่ะ
แดงหนึ่งขวด เครื่องตวงคือ
แก้วค่ะ
แก้วอ่ะ ผลนี้ผลการตวงเป็นยังไง
น้ำสีแดง1ขวดมีปริมาตร6แก้ว
กลุ่มนี้ตวงได้กี่แก้วคะ
6 แก้ว
6 แก้วอ่ะปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อยกลุ่มต่อไป ได้ของแห้งหรือของเหลว
ของแห้ง
ของแห้ง
คือข้าวสาร
ข้าวสาร
1ถุง
หนึ่งถุง
เครื่องตวงแก้ว
เครื่องตวงเป็นแก้วตวง
ผลการตวงข้าวสาร1ถุงปริมาณ11แก้ว
ได้11แก้ว เพราะกลุ่มนี้ได้ข้าวสารถุงที่
1
1เป็นถุงใหญ่อ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยต่อไป จะมี ได้เป็นของแห้งหรือของเหลว
ของเหลว
ของเหลว ได้น้ำสีอะไรคะ
น้ำสีใส
น้ำสีใส กลุ่มนี้ได้เป็นน้ำสีใสเป็นขวดหรือเป็นเหยือก กลุ่มนี้ได้น้ำสีใสหนึ่งเหยือก อะไรต่อ
มีปริมาณ4แก้ว
ได้กี่แก้วคะ
4แก้ว
4แก้วอ่ะ กลุ่มนี้หนึ่งเหยือกได้กี่แก้วคะ4แก้วอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย กลุ่มต่อไป
ได้
ได้ของแห้งหรือของเหลว
ของเหลว
ของเหลว
ได้น้ำสีเขียวค่ะเครื่องตวงแก้วค่ะ น้ำสีเขียว1ขวดเป็น มีปริมาณ7แก้ว
กลุ่มนี้ได้
7แก้ว
7แก้วเขาสีได้สีอะไรคะน้ำอ่ะ
เขียว
สีเขียวได้7แก้วอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยกลุ่มสุดท้าย ได้เป็นของแห้งหรือของเหลวคะ ของแห้ง ข้าวสาร เครื่องตวงกลุ่มนี้จะแปลกหน่อย เครื่องตวงกลุ่มนี้จะได้เป็นแก้ว กลุ่มนี้ได้กี่แก้วคะ
3แก้ว
3แก้วอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยอ่ะเชิญเข้าที่ได้ค่ะ อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เราทำกิจกรรม สนุกกับการตวงไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปครูจะให้ทำใบงาน เป็นใบงานการวัดปริมาตรค่ะ ในใบงานนี้จะมีเป็นของแห้งและของเหลว ให้นักเรียนดูว่ามันตวงได้กี่ถ้วย กี่แก้วกี่ช้อนหรือว่ากี่ถ้วยกี่แก้ว ให้นักเรียนเขียนมาตรงนี้นะคะอ่ะพร้อมทำใบงานกันหรือยังคะ
江山外且阳目天涯路遥。剑在手，风满袖，壮志未休。
ใบงานกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เรามาสรุปเรื่องการวัดปริมาตรกันที่เราได้ทำกิจกรรมและทำใบงานไปกันดีกว่า
เราใช้วันที่2
นักเรียนได้อะไรบ้างคะวันนี้ เรื่อง การตวง นักเรียนสามารถนำการตวงนี้ไปตวงในการทำอะไรได้บ้าง ตวงอาหาร ยา แล้วในชีวิตประจำวันเราเนี่ยการตวงที่นักเรียนได้เพิ่งตวงไปเนี่ยใครได้ของแห้ง ที่นักเรียนตวงข้าวกันเนี่ยเขาตวงไปทำอะไร นักเรียนสามารถนำวิธีการตวงกิจกรรมการตวงที่เราทำไปเนี่ยนักเรียนสามารถนำไปใช้ในการหุงข้าวที่บ้านได้ หรือคุณแม่ใช้กรอกน้ำหรือสมมติว่าครูนำน้ำมาเลี้ยงนักเรียนจะได้ช่วยกันกรอกน้ำให้ตรงว่าต้องใช้กี่แก้วอ่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าบ๊ายบาย